ไม่ใช่เหรอ
หนูไปทำให้แกสิ
หน้าตาดูไม่ได้เลย
นั่นแหละให้ไปก่อน
หน้าตาดูไม่ได้ เพิ่งไปรับจุนมาค่ะ จุนเพิ่งเลิกเรียน รุ่นนี้มีสองสีนะคะสวัสดีทุกคนค่ะ หน้าตาดูเพิ่งไปรับจุนมา สวัสดีทุกคนนะคะ ช่วยกันอุดหนุนนะคะ รุ่นนี้ใส่ทนค่ะ
สนใจ สนใจ
ใส่ทนมีสามสีนะคะ
เออจูนไปโชว์จูนไปโชว์รองเท้าด้วยสิจูนไปโชว์รองเท้า
มีสาม แบบนี้มีสองแบบอุ้ยจูจูนรองเท้าสวยอะ่ะเธอโชว์หน่อยเร็ว มาโชว์รองเท้าหน่อย
ไม่ต้อง ไปขึ้นไปหามา
ขึ้นมามาเร็ว โอ้โห จุนใส่หล่อมากเลยรองเท้าเด็กก็มีนะคะ วันนี้ สวัสดีทุกคนค่ะอ่ารุ่นนี้นะคะ มีสองสีนะคะทนมากดูได้ค่ะ เขาจะตอกเนี่ย เนี่ย ใส่น็อต ใส่น็อตเนี่ย แล้วก็เป็นยางพารานะคะ ใส่น็อตสวยทรงสวยนะคะ อันนี้ไซส์เบอร์
ลองลอง
เดี๋ยวเดี๋ยวมาลองก่อน
ไซส์มันไม่ค่อยถูก
มาใส่สามแปดสามเก้านะ แต่มาใส่พอดี แต่มันเขียนว่าสี่สิบคงไม่ใช่
ไม่ใช่สี่
ใส่พอดีมาใส่พอดี
สามแปดต้องใส่สามแปด
สามแปด สามเก้า